เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน ทำไมเราควรท่อง สัมมาอะระหัง หลวงปู่สด ท่านสอนให้บริกรรมภาวนาว่า สัมมาอะระหัง เป็นบทพุทธคุณ การที่ใช้คำนี้เป็นพุทธานุสติในการเจริญสมาธิ ก็เพราะว่า พุทธานุสตินี้เป็นธรรมประการต้นที่หลวงปู่สดท่านสนใจปฏิบัติ และสอนศิษยานุศิษย์เป็นพิเศษทุกครั้งที่ปฏิบัติธรรม โดยจะต้องให้ใจระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เพราะพุทธานุสติเป็นธรรมให้จิตตื่น ให้จิตสว่าง ให้จิตมีกำลัง มีความกล้าที่จะปฏิบัติธรรมสืบต่อไป โดยปกติจิตของบุคคล ถ้าไม่มีอะไรยึดแล้ว จิตจะคอยแต่ฟุ้งซ่าน ทำให้สงบอยู่ไม่ได้ จึงต้องมีพุทธคุณยึด เมื่อมีพุทธคุณยึดแล้ว จะหลับก็ตาม จะตื่นก็ตาม จิตย่อมอยู่ในการรักษา เพราะพุทธานุภาพ ย่อมรักษาคนที่มีสติ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อยู่เป็นนิจ ดังพุทธภาษิตที่ว่า สุปปพุทธัง ปพุชชันติ สัทธา โคตมะสาวกา เยสังทิวา จรัตโต จนิจจัง พุทธคตาสติ ซึ่งแปลว่า สติที่ไปในพระพุทธเจ้า มีแด่พระสาวกของพระโคดมเหล่าใด ทั้งวันทั้งคืน พระสาวกของพระโคดมเหล่านั้น จะหลับก็ตาม จะตื่นก็ตาม ชื่อว่าตื่นแล้วด้วยดี ด้วยเหตุนี้ พุทธานุสติจึงเป็นคุณธรรมที่ทำให้เกิดความสุขใจ แก่ผู้ปฏิบัติธรรมเป็นประการแรก ดังนั้น หลวงปู่สดท่านจึงได้เตือนพุทธบริษัทเสมอๆว่า อย่าให้เป็นคนว่าง ควรมีพระพุทธคุณเป็นอารมณ์ แม้จะยังไม่บรรลุอริยผลเบื้องสูงก็ตาม แม้เมื่อละโลกไปแล้ว ก็จะมีสุคติเป็นที่ไป ดังพุทธพจน์ที่ว่า เยเกจิพุทธัง สารนังคตา เสนเต คมิสสันติ อปายะภูมิ ปหายะมนุสสัง เทวกายัง ปริปุเรสันติติ แปลว่า ชนเหล่าใดถึงซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ชนเหล่านั้นแลจักไม่ไปสู่อบาย เมื่อเขาละร่างกายนี้แล้ว ก็จะไปเพียบพร้อมอยู่ในเทวสมาคม สัมมาอะระหัง เป็นถ้อยคำที่ศักดิ์สิทธิ์ สืบทอดกันมายาวนานนับพันปี ให้ไว้สำหรับผู้มีบุญในกาลก่อน กว่าจะได้คำนี้มา จะได้ด้วยความยากลำบาก ต้องบอกกันแบบมีพิธีการมาก เพื่อให้รู้คุณค่าของคำคำนี้ ความหมายของคำว่า สัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง เป็นคำสากลที่ใช้ได้กับทุกคนในโลก โดยไม่ขัดแย้งกับความเชื่อใดๆ คำว่าสัมมา แปลว่าถูกต้อง ดีงาม ที่ถูกที่ชอบ เช่น มีความเห็นถูก คิดถูก พูดถูก ทำถูก เป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงาม อรหัง แปลว่า ห่างไกลจากสิ่งชั่วร้าย ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความโศกเศร้า ความคับแค้นใจ ความอาลัย หรือห่างไกลจากบาปอกุศล ดังนั้น สัมมาอะระหัง จึงแปลรวมๆว่า ทำสิ่งที่ถูกต้องดีงาม และไกลจากสิ่งชั่วร้าย จากบาปอกุศล ความโลภ ความโกรธ และความหลง สัมมาอะระหัง เป็นภาษาบาลี มีศัพท์ควบคู่กันอยู่สองศัพท์ คือ สัมมาหนึ่งคำ กับอรหังอีกหนึ่งคำ สัมมาเป็นศัพท์ที่มีความหมายสูง แปลว่า ชอบ ดีงาม ถูกต้อง ในพระพุทธคุณเก้าบท ท่านเอาศัพท์คำนี้ เข้าคู่กับคำว่า สัมพุทโธ เป็นสัมมาสัมพุทโธ แปลว่า ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ นอกจากใช้ในบทพุทธคุณแล้ว ยังใช้ในอริยมรรคมีองค์แปดด้วย โดยมีคำว่าสัมมา ควบองค์มรรคอยู่ทุกข้อ เป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ เป็นต้น ทำให้ความหมายของมรรคมีองค์แปดหมายถึง ถูกต้อง ดีงาม ตั้งแต่เห็นถูก คิดถูก พูดถูก ทำถูก เป็นต้นเรื่อยไป ส่วนศัพท์ว่า อรหัง เป็นพุทธคุณบทต้น แปลว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นพระอรหันต์ เมื่อรวมเป็นสัมมาอะระหัง จึงแปลว่า พระพุทธองค์ทรงเป็นพระอรหันต์โดยชอบ นอกจากนี้ อรหัง ยังแปลว่า ไกลจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย หมายถึง ไกลจากกิเลส เพราะใจของเราห่างจากกิเลส ห่างจากความมืด ห่างจากความทุกข์ทรมาน ห่างจากความเลว ห่างจากสิ่งที่ไม่ดี มีแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆ จึงได้ชื่อว่า อรหัง คือมีแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆ ไม่มีสิ่งที่เป็นมลทินเข้าไปเจือปนเลย แม้แต่นิดเดียว ถ้าเทียบกับเพชร ก็เป็นเพชรที่ใส ไม่มีมลทิน ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆ เป็นเพชรที่ใสสว่าง แวววาว สวยงามไม่มีทิฏฐิทีเดียว คำว่าอรหังนี้ยังเป็นคำแทนของพระธรรมกาย ซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย เป็นผู้รู้แจ้ง เพราะเห็นแจ้ง ญาณทัศนะเกิด มีธรรมจักขุมองเห็นสว่างไสว เห็นถึงไหน รู้ถึงนั่น เป็นผู้ตื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่งัวเงีย ไม่เหมือนอยู่ในโลกของความฝัน ตื่นมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง คือ รู้เรื่องความจริงทั้งหมด เห็นว่าอะไรจริง อะไรไม่จริง หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้น จนกระทั่งใจขยาย ไม่มีที่สิ้นสุด ที่เรียกว่า เบิกบานเหมือนอาการบานของดอกไม้ ดอกไม้ที่มีน้ำเลี้ยงดอกเต็มที่ ก็จะขยายส่งกลิ่นหอมไปไกลทีเดียว เช่นเดียวกับใจที่เบิกบาน ก็คือ ใจที่หลุดจากที่แคบ หลุดออกจากภพทั้งหลาย จากสิ่งที่ทำให้อึดอัด ที่ทำให้คับแคบ ให้วิตกกังวล เซ็ง เครียด เบื่อ กลุ้ม อะไรต่างๆ หลุดหมดเป็นอิสระ เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ขยายไปไม่มีที่สิ้นสุด บทสัมมาอะระหังนี้ โบราณอาจารย์ในสมัยก่อน ท่านจะแยกพรรณนาพระพุทธคุณทีละอักษร ในบทภาวนานี้มีห้าตัวอักษรก็คือ สัม มา อะระหัง แต่ละอักขระหรือแต่ละอักษร ท่านโบราณอาจารย์ได้ให้ความหมายไว้ดังต่อไปนี้ อักษรตัวแรก คำว่าสัม มาจาก สังคตา สังคเตธัมเม สัมมาเทเสสิ ปานินัง สังสารัง สังวิคาเตติ สัมพุทธันตัง นะมามิหัง ซึ่งก็แปลว่า พระพุทธองค์ทรงแสดงสังคตธรรม และอสังคตธรรม โดยชอบแก่สัตว์ทั้งหลาย พระพุทธองค์ทรงทำลายการเวียนว่ายตายเกิดได้ พระพุทธองค์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ข้าพเจ้าขอนมัสการ ตัวอักษรที่สอง คำว่ามา มาจาก มาตาวะ มานะปาลิเต มานะทัตเท ปมัตถิโต มานิโต เทวสังเคหิ มานะคาตัง นะมามิหัง ซึ่งแปลว่า พระพุทธองค์ทรงย่ำยีสัตว์ผู้มีมานะ ที่มีมานะในที่นี้ แปลว่า ความถือตัว แล้วเลี้ยงไว้ดุจมารดา พระพุทธองค์อันหมู่ทวยเทพยอมรับนับถือ พระพุทธองค์ทรงทำลายมานะความถือตัวลงได้ ข้าพเจ้าขอนมัสการ ตัวอักษรที่สามคำว่าอะ มาจาก อนุสสาหะ สัพพสัตตานัง อนุสสาเหติโยชิโน อนันตคุณสัมปันโน อันตคามิงนะมามิหัง ซึ่งก็แปลว่า พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนคนไม่มีอุตสาหะให้มีความอุตสาหะ พระพุทธองค์ทรงสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมไม่สิ้นสุด พระพุทธองค์ทรงถึงที่สุดแห่งทุกข์ ข้าพเจ้าขอนมัสการ ตัวอักษรที่สี่ คำว่าระ มาจาก ระโตนิพพานังสัมปโต ระโตโสสัตตโมจะโน รัมมาเปติทะสัตเตโย รัมมทาตังนะมามิหัง แปลว่า พระพุทธองค์ทรงยินดีในธรรม ได้ทรงบรรลุถึงพระนิพพาน พระพุทธองค์ทรงปลดเปลื้องสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ พระพุทธองค์ทรงยังสัตว์ให้ยินดีในพระนิพพาน พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้ประทานให้ซึ่งพระนิพพานอันเป็นที่ยินดี ข้าพเจ้าขอนมัสการ ส่วนอักษรตัวที่ห้าซึ่งเป็นตัวสุดท้ายคำว่าหังมาจาก หันยติปาปะเกธัมเม หังสาเปติปารังชนัง หังสมานังมหาวีรัง หันตปาปังนะมามิหัง ซึ่งก็แปลว่า พระพุทธองค์ทรงฆ่าบาปธรรม พระพุทธองค์ยังชนให้ยินดีซึ่งทางฆ่าบาปนั้น พระพุทธองค์ทรงร่าเริง พระพุทธองค์ทรงกล้าหาญยิ่งใหญ่ พระพุทธองค์ทรงฆ่าบาปได้แล้ว ข้าพเจ้าขอนมัสการ บทสัมมาอะระหังนี้ ย่อมใช้ได้ทั้งในแง่ของทางโลก กล่าวคือ เมื่อบริกรรมภาวนาอยู่เสมอ ย่อมจะหาผู้ทำร้ายไม่ได้ ทำคนใจแข็งให้ใจอ่อนลงได้ ป้องกันสัตว์ร้ายได้ ป้องกันคุณไสยและคนพาลก็ได้ ที่ว่าตามคติโลกที่คนโบราณท่านว่าไว้ และใช้ได้ทั้งในแง่ของทางธรรม ก็คือ ผู้ปฏิบัติตามบทสัมมาอะระหัง ย่อมจะเห็นแจ้งในสังคตธรรม และอสังขตธรรม ทำลายวงจรการเวียนว่ายตายเกิดได้ ทำลายมิจฉาทิฏฐิลงได้ มีความอุตสาหะเต็มที่ มีความยินดีในธรรม คือพระนิพพาน และฆ่าบาปอกุศลลงได้ อันหนึ่ง สำหรับบทสัมมาอะระหัง คนสมัยก่อน หรือคนสมัยนี้ที่รู้ที่มาของคำคำนี้ ก็จะนิยมนำไปใช้กับคนไข้ที่ป่วยหนักก่อนสิ้นลมหายใจ ก็คือ กล่าวนำและเตือนผู้ที่กำลังจะสิ้นใจ ให้ท่อง หรือนึกถึงองค์พระ โดยเชื่อกันว่า ถ้าคนไข้มีสติ และน้อมใจตามคำที่บอกว่า สัมมาอะระหัง เพียงใจได้สัมผัสเท่านั้นแหละ ก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ในสุคติโลกสวรรค์ จึงนิยมแนะนำกันต่อๆมา จวบจนทุกวันนี้ สัมมาอะระหัง โดยสรุปแล้ว จึงหมายถึง การเข้าถึงสิ่งอันประเสริฐ หรือสิ่งประเสริฐสูงสุดที่มนุษย์พึงจะเข้าถึงได้ คือพระธรรมกายในตัวนั่นเอง จากที่กล่าวมาข้างต้น ทำให้เห็นว่าคำว่าสัมมาอะระหัง จึงเป็นถ้อยคำที่ถูกกลั่นกรอง และคัดเลือกแล้ว เพื่อนำมาใช้เป็นคำภาวนาที่เหมาะสมที่สุด